อันแน่ชายเกิลเป็นไงรถของฉัน
โอ้โห ดูวิงวังวิงวังเลย
อ่าไงล่ะเท่
อันนี้แถมลายอะไรด้วยปะเนี่ยบันนี่
ใช่ลาย Kevlar ไงชายเกิล Kevlar สีชมพูเธอไม่เคยเห็นลายคาร์บอนน่ะ
อ๋อ อ๋อเคยเห็นลายคาร์บอนอยู่หรอกแต่ไม่เคยเห็นเป็นสีชมพูแบบนี้อะดิ
ฮ่าสวยไหม
สวยดีนะเนี่ยบันนี่
อุ้ย รถเธอก็สวยชายเกิลนี่มัน บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่นา เอ็ม ซิก ด้วยโอ้โหตัวนี้ตัวสปอร์ตนะเนี่ยอย่างเจ๋งอ่ะเฮ้ยชายเกิลรู้แล้วถ้าอย่างนั้นเรามาแข่งรถกันดีกว่าดูซิว่าใครพุ่งทะยานเข้าไปในเขาวงกตได้ไกลกว่ากันโอเคเปล่า
โอเค งั้นอย่างเงี้ยเราต้องจัดกันไปเลย
ได้เลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดไลค์กันเข้ามาให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์เลยโอ้โหถ้ากดแล้วแล้วก็ไปแข่งกันดีกว่าชายเกิลไปไงล่ะชายเกิลโอ้ยรถมันแรงขอโทษด้วยนะ
ใช่แล้ว โอ้โหย โอ้โหย
รถมันแรงขอโทษด้วยนะ
แรงจริงอ่ะ
<laughs> ไงพร้อมยังชายเกิล
พร้อมแล้ว
มาสามสองหนึ่งไป
ไป
โอ้
โอ้
ว้า
โอ้
ว
ว้าว
โอ้โหไปได้แค่นี้เองโอ้โหรถคว่ำแล้วรถพลิกแล้ว
โอ้ย โอ้โหบันนี่เธอไปไกลกว่าฉันหน่อยนึงอ่ะ
ฮ่าชัยชนะชายเกิล
โหย
เฮ้ยว่าแต่
เฮ้ย
เฮ้ยในนี้มันมีอะไรอะชายเกิล
นั่นดิ ข้างหน้านี่มันอะไรเนี่ยเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยฝูงซอมบี้นี่
เฮ้ยใช่เลย
เฮ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องจัดการมันนะ
ห
โอ้โหไม่งั้นเราเล่นไม่ได้โอ้โหโอ้ยโหดด้วยนะพวกนี้
ูย หุย โอ้
โอ้โหเลือดเป็นพันเลย
มันเยอะมากเลยบันนี่
เยอะมากอ่ะโอ้ยดีนะมันยังไม่ขยับตัวโอ้ยเลือดมันเยอะมากเลยชายเกิลเป็นพันแน่ นี่แน่ตายไปตวงแล้วเย
โอ้ย
่
งั้นอย่างนี้เราต้องจัดการให้หมดก่อนแหละบันนี่
นี่ ว่าแต่พวกนี้มันมาจากไหนเนี่ยชายเกิล
นั่นสิยังจะเป็นอาณาจักรของมันเลยอะยืนกันเยอะขนาดเนี้ย
ใช่โอ้ยชายเกิลเธอเก่งมากเลยโอ้ยตกอีกแล้ว กำจัดให้หมด
ใช่เลย
ลูกกระสุนหมดแล้วชายเกิลเดี๋ยวขอเติมลูกกระสุนแป๊บนะ
เอ้ยฉันยังพอมีอยู่ เดี๋ยวฉันจัดการที่เหลือตรงนี้ก่อนนะบันนี่
ฝากด้วยชายเกิล
อืม นี่
โอเคฉันเติมเรียบร้อยแล้วตอนนี้มีสามร้อยนัด่แล้วนะครับเราจะได้เคลียร์พื้นที่ในการเล่นเยอะๆเลย
นี ใช่ใช่ใช่
โอ้โหอย่างนี้ช้าชายเกิลฉันว่าอย่างนี้ดีกว่า
ยังไงดีบันนี่
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนี่เลยปืนสายฟ้า ไป
โว้วจัดการไปให้หมดเล
โอ้ยยังไงยังไงโอ้โอ้ชายเกิลยิงฉันทำไมเนี่ย
ย อุ้ย โอ้ยฉันขอโทษบันนี่
โอ้ยต้องลอยต้องเหาะมาใหม่
ทำไมปืนสายฟ้าเธอมันไม่เป็นไรเลยอะ
อื
อุ้ยแต่ว่าตรงนั้นก็โดนเผาไปเลยดูสิบันนี่
อชึง นี
โอ้ย่
ตายอีกสองนี่โอ้โหหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยทางสะดวกบันนี่หมดเกลี้ยงเลย
เย้ในที่สุดเราก็จะเล่นรถได้อีกรอบแล้วฮ่า
ใช่แล้วงั้นเดี๋ยวเราต้องไปแข่งกันอีกสักรอบแล้วแหละบันนี่
ต้องจัดไหมล่ะชายเกิลดูซิว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันโอเคไหม
โอเคเลยป่ะงั้นเราไปที่จุดเริ่มต้นกันดีกว่า
ได้ตามฉันมาตามฉันมากระโดดมาอย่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 าตกเขาวงกตนะหาทางกลับไม่เจอนะชายเกิลบอกเลยว้าย
อ่า โอ้ย
เออ
เสียวเหลือเกิน นี่ไงตกแล้ว
นั่นไง อุ้ยชายเกิลอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้
ฉันลอยขึ้นมาแล้วบันนี่
อุ้ยลอยได้ไงเนี่ยเธอกระโดดสูงเหรอหลังๆเนี่ยโอ้ยตกอีกแล้ว
บันนี่เธอขึ้นมาเร็ว เฮ้ย
เฮ้ย
บันนี่ฉันได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอะ
เฮ้ย เสียงอะไรเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอะชายเกิล
เฮ้ย ไม่รู้อะเสียงอะไรเนี่ย
เอ้ยชายเกิลฉันเจอตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ย
ว้า
ว้าย
วโอ้ยมันไล่ฉันว้า
บันนี่ ว้ายบันนี่โดนทุ่มว้าย
ว้าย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 ตัวอะไรเนี่ยชายเกิลฝากจัดการหน่อย
แกเป็นใครเนี่ย อย่าทำอะไรบันนี่นะ
ฝากจัดการหน่อยชายเกิลโอ้โห้ยิงมัน
โอ ยนี่ฉันจะจัดการเอง เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่
โอ้ยชายเกิลเธอตกลูกไอ้ลูกกระสุนหมดอีก
ว้ายกระสุนหมดกระสุนหมด
หนีหนีหนี ชายเกิล
เฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ คุณชันคุ้นคุ้นเหมือนผีโรงหนังเลยอ่ะ
ใช่นี่มัน The Hush นี่นา
เฮ้ย
อุ้ยเราต้องหาทางออกจากเขาวงกตแล้วนะโอ้โหรอบนี้เนี่ย
อยู่ดีๆมันก็ออกมา
<laughs> ไม่น่าวิ่งเข้ามาในเขาวงกตเลยเราก็โดนอีกรอบแล้วข้างล่างนี่น่าไปไหมเนี่ยโอ้โหข้างล่างมันมืดมากเลยใจก็โอ้โหมีเลือดด้วย
เว้ย
เฮ้ยฉันว่าเราอย่าวิ่งข้างล่างเลยข้างล่างมันดูน่ากลัวเราวิ่งข้างบนดีกว่า
ใช่ ข้างบนสว่างสว่างกว่า ฉันว่าน่าจะปลอดภัยกว่าแหละ
นั่นนะดิแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องหาทางออกนะชายเกิล
แต่ทางออกมันจะไปทางไหนล่ะเนี่ย
นั่นนะดิชายเกิลถือว่าเราเราต้องหาอะไรที่มันสามารถยึด ให้เราเป็นจุดสนใจให้เราได้อะกำแพงนี้ไหม อ่าเราดูกำแพงนี้เป็นหลักนะกำแพงฝั่งซ้ายนะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆโอเคป่ะชายเกิลมาเร็ว
โอเคบันนี่
โอ้ยตายเถอะเขาวงกตนี่มันคดเคี้ยวมากเลย ทางไหนเนี่ยฉันเริ่มหลงแล้วเนี่ย
นี่เราเริ่มห่างจากกำแพงฝั่งซ้ายไปเรื่อยๆแล้วนะ
แต่เราต้องดูให้มันเป็นจุดสนใจไว้นะชายเกิลไม่งั้นเราจะหาทางออกไม่เจอโอ้ยทางนี้ทางตัน
นี่ไงกำแพงฝั่งซ้ายอุ้ยเราจะไปแจ็คพอตเจอไอ้เจ้า hush อีกตรงไหนแล้วเนี่ย
นั่นนะดิฉันก็ไม่รู้โอ้โห
โอ้โห
เขาวงกตเยอะมากเลยเนี่ย
ทางมันสับสนไปหมดเลย
นั่นนะดิชายเกิลโอ้โหเราไม่รู้ว่าจะเจอฮัทตอนไหนอีกนะเนี่ย
โอ้ยฉันนี่ก็ลุ้นไปด้วยเลยอะว้ายตันอีกแล้วอุ้ยนี่กำแพงอยู่นี่กำแพงอยู่นี่บันนี่ตามฉันมา
โอ้โหตันตันชายเกิล โอ้โหตายเลย กำแพงอยู่ไหน
นี่ไง
ไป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 เร็วเร็วเร็วชายเกิลนำไปเฮ้ยฉันได้ยินเสียง
โอเคเธอเห็นแล้วฉันแล้วนะเว้ยเสียงมันมาอีกแล้ว
เสียงมันอยู่ไหนชายเกิล
ไม่รู้อะไปกันก่อนดีกว่า
ชายเกิลพามาทางตันปะเนี่ยโอ้โห
ไม่ไม่ไม่ตันไม่ตันไม่ตัน
ไม่ตันเหรอแต่ว่ามันเดินย้อนกลับนะชายเกิล
โอ้ยงั้นเรากลับทางเดิมมานี่โอ้ย
โอ้โหชายเกิลเธอพามาผิดทางเราจะโดน hush ฆ่าตายกันหมดนะทางนี้ทางนี้ชายเกิล
เอานำไปเลยนำไปเลย
ว้าย
ว้ายตกใจ
อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันนิ่งมันนิ่งรีบมารีบมาชายเกิล
โอ้ย เฮ้ยก่อนที่มันจะรู้สึกตัว
เฮ้ยเราก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะ
ไปเร็ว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 
โอ้
โอ
ย้
ย
ฉันว่าฉันว่าข้างหน้านี้น่าจะเป็นเส้นชัยชายเกิล
จริงเหรอเฮ้ย
ในที่สุดเราก็จะเจอทางออกแล้วนะ
โอเคงั้นรีบไปเลยว้ายโอ้ย
เอ้ยชายเกิลว้ายไม
ว้ายไม
่ โอ้
่
ยชายเกิลโอ้ยเมื่อกี้ hush มันจับชายเกิลได้ซะก่อนหลังจากนั้นมันก็มาจับฉันน่ะ
เฮ้ยใช่บันนี่
โอ้ยให้ตายแต่เจ้า
หืม
hush น่ากลัวมากเลยหุ้ยได้ยินเสียงอีกแล้วชายเกิลเธอได้ยินเปล่า
ใช่ฉันได้ยินได้ยินชัดมากเหมือนมันอยู่ใกล้ๆเลยอะ
โอ้ยรีบไปเถอะ นั่นนะดิ
ว่าเราใกล้ถึงทางออกแล้ว
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละชายเกิลว่าแต่ล็อกไหนคือทางออกเนี่ย ชายเกิลช่วยดูให้หน่อยดิ
เฮ้ย
เราควรไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยบันนี่ฉันเห็นไอ้นี่
เห็นอะไร
เครื่องบิน
เอ้ยมันมาอีกแล้วชายเกิล
ว้ายมือนั้นมือนั้นอุ้ย
เอ้ยเฮ้ย
แล้วมันก็หายไปแล้วอะ ว้ายอุ้ย
ว้ายชายเกิลขึ้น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 
ยังกับผีเลยอะ
ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นเครื่อง
โอ้ยมันขึ้นได้กี่คนเนี่ยบันนี่
ขึ้นได้สองคนมีเก้าอี้ด้านข้างอ่ะชายเกิล ขึ้นเร็ว
ขึ้นมาแล้ว
พร้อมนะ
โอ้งั้นเราต้องทะยานขึ้นไปเลยบันนี่อุ้ย
โอ้ย ขับไม่เป็นอ่ะชายเกิลมันขับยากมากเลย
เว้ยเราจะออกจากที่นี่ได้หรือเปล่า
โอ้โหนั่นนะดิ
ถอยหลังไปดิเธอต้องถอยหลังไปอีกถอยหลังชิดกำแพงไปเลย
โอ้โหขึ้นไม่เป็นอ่ะชายเกิล
เว้ยว้า
ว้าย
ย
โอ้ยโอ
เว้ยหุย้เราพุ่งทะยานแล้วเย่เย่เย่ว้า
ยเอ้ยเราบินแล้วชายเกิลว้ายเย้
ย
เจ้าฮัทเหรอมาสิฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนมันไปไหนแล้วชายเกิลช่วยดูหน่อย
เฮ้ยมันหายไปแล้วอะ
มันไม่หายหรอกมันอยู่ในเขาวงกตนี่แหละ
มองไม่เห็นมันเลยอะ
โอ้ย ชายเกิลมองไม่เห็นจริงเหรอนั่นไงมันวิ่งอยู่ในเขาวงกตเห็นเปล่า
บันนี่ฉันว่าเราไปอยู่บนหอคอยกันก่อนไหมมันน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่บนเนี้ย
โอเคชายเกิลงั้นเราไปล่อนลงบนหอคอยดีกว่า
โอเค
อ่าอ่าถึงแล้วอ้าเบรกเบรกเบรกเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เอ้ย โอ
โอเค้
ย
โอ้ยให้ตายเถอะ
ฉันนี่ลุ้นมากเลยอะบันนี่
ว่าแต่เจ้า hush มันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นเลยแต่ตอนนี้ฉันเตรียมอาวุธพร้อมแล้ว
นู่นนู่นนู่นฉันเห็นแล้วอยู่ไกลๆเลยอยู่ไกลๆเลยชายเกิลเธอเห็นไหมมันเดินอยู่ในเขาวงกต
เฮ้ยเห็นแล้วเต็มเลย
โอ้โหเต็มเลยอะ
อุ้ยว่าแต่มันฆ่าใครด้วยก็ไม่รู้อะ
ฉันว่ามันฆ่าซอมบี้แน่เลยโอ้ย
งั้นเราต้องยิงมันจากระยะไกลแล้วแหละบันนี่
นั่นนะดิชายเกิล
ฉันหวังว่ามันคงไม่มาอยู่ใกล้ๆเรานะ
ก็หวังว่าอย่างนั้นแหละ
ฉันเริ่มมองไม่เห็นมันอีกแล้วฉันว่ามันเดินไกลออกไปนั่นไงมันวนเวียนอยู่ตรงที่ไกลๆทางนู้นน่ะเธอเห็นหรือเปล่า
โอ้ยมีอยู่ตัวตรงนี้ชายเกิลนี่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 
เฮ้ยโอ้ยถ้ามันมาตรงนี้มันก็จะต้องมาหาเราละสิ
นี่แน่
เฮ้ยต้องเจอปืนเผากันไปหน่อยเฮ้ย ว้าย
อุ้ยไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยมันจะวิ่งเฮ้ยมีตัวนึงขึ้นมาตรงนี้ชายเกิล
ว้ายมันขึ้นมา เอ้ย
โอ้ยมันดันมันดันรถเราชายเกิล
เดี๋ยวโอ้ยมันตกลงไปแล้วบันนี่
โอ้ยโอ้ยเจ๋งมากชายเกิลโอ้ยมันดันรถเราตกเลยอะ
ใช่ฉันว่าเธอหาว้ายบันนี่ไม่นะ
ว้าย โอ้ยชายเกิล
โอ้ยบันนี่เธออยู่ไหนเธอรีบขึ้นมาเร็ว
อ้า ช่วยด้ว
เว้
ย
ยนี่เธอเป็นยังไงบ้างเนี่ย
อ๋อฉันไม่รอดแล้วชายเกิลโดนฮัชตบ
เฮ้ยนั่นน่ะข้างล่างมันเดินมาเต็มเลยฉันต้องจัดการมันก่อนที่มันจะจัดการฉัน
โอ้
โอ
ย้
ยว้ายโอ้ยมันฟาดฉันเลย
หอคอยก็เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยชายเกิลมีอีกตัวหนึ่งเฮ้ยมันขึ้นมา
เฮ้ย ใช่จัดการมันเลยแล้วกันนะบันนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชายเกิล้
เฮ ย
ผลักมันลงไป นี
เฮ้ย
่โอ้ยก่อนอื่นเราต้องปิดทางขึ้นตรงนี้ก่อนชายเกิลมันขึ้นมาได้ นี่
หารั้วหาอะไรมาด่วนเลย
นี่แน่กันได้ไหมพวกนี้พอได้เปล่า
เฮ้ย กันกันท่านี้ไม่ได้บันนี่
กันท่านี้ไม่ได้ต้องกันท่าไหนชายเกิล
กันอีกด้านหนึ่งสิ
นี่อย่าฟูกันได้ไหมเนี่ย
อุ้ย อุ้ยมันหล่นลงไปแล้วอ่ะมันยังมีช่องว่างให้มันขึ้นมาได้อยู่เลย
เอาไงดี ให้ตายเถอะ
โอ้ยบันนี่ดูสิ
อะไร
มันอยู่ที่ริมกำแพงตรงนี้มุมนี้เต็มเลย
โอ้โห โอ้มันติดมันติดชายเกิล
ใช่มันติดอยู่ในกำแพง
ฮ่าอย่างนั้นเสร็จบันนี่ล่ะ นี่เลย
เฮ้ย
ลงไปจัดการ นี่ นี
เฮ้ย มัน่ขึ้นมาแล้วบันนี่เธอระวังตัวด้วย
ว้าย โอ้ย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 
โอ้โห โอ้ยนี่ไงมันกันไม่ได้จริงๆเฮ้ย
โอ้ย มันกันไม่ได้ชายเกิลโอ้โหไอ้ตายเถอะอ้าวนั่นไงโอ้โดนฟาดอีกแล้วโอ้โหในเมื่อจัดการไม่ได้เราก็ต้องเอารถถังเข้าแล้วชายเกิลไป
ว้าย พร้อมแล้วบันนี่
ไปเลยโห
ฉันละเสียวจริงๆหัวทิ่มเนี่ยบันนี่
โอ้รถถังขึ้นไม่ได้ชายเกิล
อุ้ย รถถังท่าพร้อมขนาดนี้มันยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้ยแต่รถถังเธอแรงระเบิดแรงมากอะ
อ่าเป็นไงล่ะ
มันยังไม่ออกมาเลย
เจิมป้อมปืนฉันหน่อยโอ้
ฉันว่ามันคงไม่รู้แล้วโอ้โห
ยโดนอะไรเนี่ย
ย บันนี่ ไฟลุกโชนเลย
โอ้ยรถถังยังพังเลยโอ้ยไม่ได้แล้วชายเกิลทำไมเราซวยอย่างนี้เนี่ย
นั่นสิ ขนาดเธอเอารถถังออกมาเลยยังไม่รอดเลย
โอ้ย hush มา hush มาชายเกิลระวังหลังโอ้ยจับจับได้แล้วจับได้แล้ว
ว้ายโอ้ย เฮ้ย
ยิงมันชายเกิล
เผากันต้องมาแล้ว
โอ้ยอีกตัวมาแล้วโอ้ยมาใหญ่เลย
โอ้ยมาเป็นฝูงเลยโอ้ย
โอ้ยหนีก่อนแล้วชายเกิลฉันไม่รอแล้วนะโอ้
โอ้ย บันนี่
ย เดี๋ยวฉันวิ่งก่อนว้ายว้าย
โอ้โห
เป็นไงชายเกิลฉันสร้างรั้วรอบขอบชิดกันมันไว้หมดแล้ว
ฉันว่ามันน่าจะขึ้นมาไม่ได้แล้วแหละ โอ้โหข้างล่างนี่เป็นขบวนเลย
ฮ่ารอบนี้มันขึ้นมาไม่ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องปิดปากมันด้วยการนี่แน
โอ้โห
่ตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งนี่แน่
เฮ้ย นี่มันระเบิดอะไรของเธอเนี่ยรุนแรงเหลือเกิน
มัน มันมารวมตัวกันที่เดียวแล้วนี่แน่ รวมตัวที่เดียวก็ต้องเจออย่างนี้
โอ้โห
ยอดปะล่ะ
สุดยอดเลย ว้า
ว้ายเผลอเผลอว้าย
ย โอ้ย บันนี่ เธอก็เผลอสะใกล้เราเลยละเนี่
ไม่ใช่แค่ฮัทนะเราก็ตายด้วยเลย
ย